เราจะมาดูตัวกระบอกแบบแกนทะลุกันนะครับ แกนมีรูนะครับ ในตัวอย่างนี้จะเป็น20 ตันนะครับ20 ตัน สโตก102ครับ แกนทะลุ ด้านล่างนะครับ ก็ หนักพอสมควรนะครับ ด้านบนนะครับ ดูรูนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดดูในสเปคได้นะครับ ตรงแกนรูนะครับ มันจะมีเกลียวตรงนี้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นเกลียวนะครับ ติดไว้นะครับเผื่อเราเชื่อมต่ออะแดปเตอร์อื่นได้นะครับ ขนาดเกลียวก็ดูตามแคตตาล็อกได้เลยครับ ผมปิดไว้ก่อน ครับ copper นะครับ ส่วนด้านนอกนะครับ ตรงยางครอบเนี้ย ก็จะมีเกลียวเหมือนกันนะครับ ขนาดเกลียวก็ดูตามแคตตาล็อกได้นะครับ แต่ละรุ่นเกลียวจะไม่เท่ากันนะครับ ลักษณะดูเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง กับปั๊มไฟฟ้าดูนะครับ อันนี้คือปั๊มไฟฟ้านะครับ อันนี้ใช้ได้ทั้ง1ทางและ2ทางนะครับ อันนี้ผม ใช้แบบ1ทางนะครับ ขยับกล้องมานิดนึง แบบ1ทางนะครับ ผมเสียบสายไว้แล้ว ผมก็เสียบ copper เข้าไปได้เลยนะครับ เสียบ copper แล้วขันให้แน่นนะครับ ตัวนี้ เราจะขันให้แน่นเลยนะครับเสียบไปแล้วนะครับ ลักษณะก็เสียบประมาณนี้ครับ ปั๊มตัวนี้ก็เป็นแรงดัน700 บาร์เหมือนเดิม มีเกจ ไฟ220 โวลต์นะครับ เสียบปลั๊กไปเลยครับ มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ อันนี้ลักษณะตำแหน่งนี้คือ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ดูนะครับ ผลักตำแหน่งวาล์วมานะครับ เอาขึ้นใหม่นะครับ เอาลงครับ ลองดูแนวนอนนะครับ ขึ้นครับ ลงครับ แนวคว่ำนะครับ จับไว้จับช่วยกันนะครับ ลงครับ ครับลักษณะใช้งานแบบปั๊มไฟฟ้านะครับประมาณนี้นะครับผม